พามาเดินเล่นหลังบ้านค่ะ มาดูดอกดาวกระจายแคระนะคะ หน้าหนาวกำลังออกดอกอ๋อ สวย ก็จะมีแมลงมีผึ้งมีผีเสื้อแบบบินว่อนทั้งวันเลย เนี่ยโซนหลังบ้านของน้องเอ๋นะ น้องเอ๋ทำอะไรคะหลังบ้าน น้องเอ๋ปลูกผักค่ะ <laughs> ชอบกินผักมากๆนะคะ เอาแถวแรกก่อนพริก คุณนายปุ๋ยค่ะ ซูมค่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยกระโปรง สวยมากกำลังออกแบบเม็ดแบบสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ แซมไปด้วยเนี่ยค่ะ คุณนายปุ๋ยค่ะ ผักชีค่ะ ตอนนี้ผักชีเท่าไหร่คะ
กิโล300 กว่าบาท
<laughs>
แต่เราไม่ได้ซื้อ
เราไม่ได้ซื้อค่ะ นี่ค่ะ อู้มาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะพริก เนี่ยช่วงนี้เรากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ
เลยเหลือเยอะ
<laughs> เลยเหลือเยอะถ้าไม่งั้นเอาหมดแล้ว <laughs> เป็นเดือนแล้วนะตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย มาดูต้นนี้ ดกดก แล้วช่วงนี้อากาศแบบ หนาวแล้วลมหนาวเย็นสดชื่นมากทุกคนดู พริกที่บ้านหน่อยดกดกค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยตอนนี้โอ้ยดูดูเม็ดอวบอวบอันนี้พริกอะไรคะจินดา
พริกจินดา
อ๋อ ทุกคนดูดูดูถ้าเป็นพวกเม็ดเขียวๆเนี่ยเอาไปคั่วตำน้ำพริกอร่อยนะ อันนี้ค่ะ นี่ก็พริกค่ะ
อันนี้ขี้หนู
คุณนายปุ๋ยไปแถวทางนู้นเลย
อันนี้ขี้หนูสวนยังไม่
อ๋อนี่ขี้หนูสวนยังไม่ออกนะ
กำลังดอก
โอ้โห อย่าย้อนแม่อย่าย้อนเออแสงมันเข้า แม่เดินไปทางนู้น แสงมันมาทางนี้เดี๋ยว ย้อนแสง นี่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  ผักบุ้งแก้ว ว้าด ยอดอวบอวบทุกคนดูดิ ผักบุ้งแก้วนะคะเพราะที่บ้านน้องเอ๋ มีทำร้านอาหารด้วยเวลาขายก๋วยเตี๋ยวก็มาเอาแถวนี้แหละนี่ผักบุ้งแก้วนะคะ
อันนั้นผักบุ้งอันนั้นผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนอุ้ยสวย สวยมาก สะระแหน่
ผักชีฝรั่ง
เออ <laughs> ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยค่ะขอโทษ ไปแถวนู้นเลยค่ะ ผักชีนะคะ สวยมาก ทุกคน ผักชีอันนี้สวยสวย
ผักชีไทย
ใช่ผักชีจีนเปล่า
เออผักชีจีนผักชีไทยอันเดียวกัน
แล้วตอนนี้โล300กว่า
ใช่
พอน้ำท่วมนะคะ แล้วก็บางทีแบบปลายฝนต้นหนาวบางทีมันไม่สวยเนาะบางพื้นที่ไม่สวย ถ้าแบบในตลาดมันมีน้อยมันจะแพงมาก แล้วก็ต่ออันนี้หอม หอมหัวเลย อันนี้เราซื้อมาครั้งเดียวปลูกได้ตลอดชีวิตนะคะ
ปลูกเรื่อย
เราตัดใบมันไปใช้แล้วก็ขยายหัวมันอะ ได้ตลอดเลย หอมอันนี้เป็นอะไรที่หวานมากๆนะ เดี๋ยวจะเพาะขายอยู่ <laughs> ขายอีกแล้ว ดูผักชีผักชีผักชี
ปลูกเยอะ
อุ้ยสวยมาก สวยมากทุกคนค่ะนี่โอ้ดูดิ เห็นไหมนี่ โอ้ยสวยมากๆเลยทุกคน คุณนายปุ๋ยเข้ามาดูใกล้ๆนี่เดินเดินมา เดินมา เดินมา เออ เออ อ่ะถอยไปทางนู้นเลยค่ะ ถอยไปทางนู้นเลย แล้วก็จะให้ดูเนี่ยหอมเนี่ย เวลาเราตัดไปใช้เสร็จแล้วเราก็เอาต้นมันอะมาขยายพันธุ์ต่อแบบนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยต้นมันอะมาขยายต่อแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็งอกเป็นแบบนี้ อันเนี้ยคือน้องเอ๋ไม่ต้องซื้อแล้วตลอดชีวิตนะคะ จริงๆอ่ะเวลาเราไปซื้อ5 บาท10 บาทเนาะแม่เนาะมันเหมือนไม่เยอะนะ แต่มันต้องซื้อทุกวันนะ
นี่มาทางนี้
อะไร อะไร
เธอก็ออกมานี่
ไม่ ฉันจะมาหาถั่วก่อน
ไม่มีไม่หมดแล้ว
ถั่วหมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้ว
อ่ะเธอถอยไปทางนู้นเธอถอยไปทางนู้นนี่เหรอ ให้ฉันเดินมาทางนี้เหรอ
เออ เดินมาเลยแหละเออนั่นแหละ
อยู่ในแปลงผัก มีความสุขมาก
ดอกไม้น่ะเห็นไหม
อยู่กับผักอยู่กับดอกไม้ นี่ก็คือหลังบ้านน้องเอ๋ค่ะหลังบ้านน้องเอ๋นะคะ ก็ อันนี้ถือว่าน้อยเนาะเดี๋ยวเราจะมีที่บ้านนู้นจะมีอีกมะละกอมะละกออะไรอีกเยอะแยะเลยมาดูทุเรียนมาหลังจากแปลงผักของข้าพเจ้าแล้วเนี่ยทุเรียนข้าพเจ้านี่ค่ะทุเรียนปีนี้นะสวนนี้นะ2 ปีสวนนี้2 ปีมันเป็นโคนแล้วยายปุ๋ย
ถอยไปเลยนั่นแหละเดินขึ้น
เออพอแล้วแค่นี้พอเห็นไหมอยู่ตรงนี้ก็มีประมาณ300กว่าต้น น้องเอกก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ อยู่กับต้นไม้อยู่กับดินอยู่กับหญ้า
อยู่ตรงนั้นแหละ
ไปละ ไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวตอนเย็นจะไปไลฟ์สดค่ะ คุณนายปุ๋ย ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ